สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนายเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อย สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของฟีฟ่าประจำปี สองพันยี่สิบสอง จะตกไปในมือของใครนะครับอตอนนี้มี สาม คนสุดท้ายที่หลุดลอดเข้ามา ก็คือคาริมเบนเซม่า เลโอเนลเมสซี่ แล้วก็คลียันเอ็มบัปเป้นะครับโอ้โหมาลุ้นกันหนักเลยแบบนี้นะ ทั้งโค้ชกัปตันทีมนักข่าวแล้วก็แฟนบอลครับช่วยกันออกเสียงโหวตจนคัดเลือกรายชื่อจาก สิบสี่ คนลงมาเหลือแค่ สาม คนสุดท้าย ที่จะลุ้นคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี คือว่าทั้งโค้ชกัปตันทีมนักข่าวแล้วก็แฟนบอลเนี่ยจะต้องลงคะแนนเสียงกันอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อเลือกว่าเบนเซม่าเมสซี่หรือว่าเอ็มบัปเป้ที่คู่ควรต่อการคว้ารางวัลนี้ไปครองโดยนักเตะเหล่านี้ถูกคัดมาจากผลงานในระหว่างวันที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง สำหรับรายชื่อครั้งนี้ครับมีเพียงแค่เมสซี่เท่านั้นที่เคยคว้ารางวัลนี้มาก่อนใครเพื่อนโดยเขาเนี่ยทำได้ในปี สองพันสิบเก้า และพลาดการติดโผสามคนสุดท้ายเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนับตั้งแต่มีการก่อตั้งรางวัลนี้ขึ้นมาในปี สองพันสิบหก เมสซี่เนี่ยไม่ติดโผของปี สองพันสิบแปด ซึ่งสุดท้ายแล้วในปีนั้นลูก้าโมดริชเป็นคนคว้ารางวัลนี้ไปครองได้นะครับ เมสซี่เองมีภาษีที่ดีจากการพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้สำเร็จครับและฟอร์มในระดับสโมสรกับปารีสแซงต์แชร์แมงเองก็เป็นไปด้วยดีนับตั้งแต่กุนซืออย่างคริสตอฟ กอนติเยเข้ามาคุมทีมนะ เพื่อนร่วมทีมของเมสซี่อย่างคลียันเอ็มบัปเป้เองก็ติดโผจากผลงานยิงกระจุยกระจายทั้งในระดับสโมสรแล้วก็ทีมชาตินะครับรวมถึงการซัดแปดประตูในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ด้วยโอ้โหผลงานสุดยอดมากๆนะครับ ผลงานนี้ครับทำให้เอ็มบัปเป้ก้าวขึ้นมาเป็นดาวซัลโวตลอดกาลอันดับ หก ของทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกทั้งที่อายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นครับอันนี้ก็จัดจ้านอีกคน ส่วนคนสุดท้ายครับคาริมเบนเซม่าเนี่ยซึ่งแม้ว่าเขาไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกเหมือนที่ใครๆอย่างสองคนเนี่ยเข้าไปเล่นมาเนื่องจากอาการบาดเจ็บตามรบกวนเขาครับแต่ก็มีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจนคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปี สองพันยี่สิบสอง มาครองได้สำเร็จนะครับอือหือ ถ้าใครสนใจอยากจะโหวตคนที่ชอบก็เข้าไปโหวตที่เว็บไซต์ของ ฟีฟ่า ได้เลยนะครับอตอนนี้ครับเปิดให้แล้วนะใครที่จะได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของ ฟีฟ่า ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ต้องมาลุ้นกันแล้วนะครับแบบนี้โอ้โหน่าสนใจมากเลยเมสซี่เอ็มบัปเป้แล้วก็เบนเซม่านะฮะโอ้โหรักใครชอบใครก็จัดให้คนนั้นเลยนะครับรางวัลนี้ต้องคู่ควรอย่างแน่นอนครับ FIFA Men's Player นะ The Best แน่นอนครับแบบนี้ไปตามอีกข่าวกันหน่อยครับของเป๊ป กูเดล่าครับเขายืนกรานเลยนะว่าจะไม่ขอลาทีมแมนซิตี้ต่อให้จะโดนกฎการเงินเล่นงานก็ตามนะไปฟังคำพูดของเป๊ป กูเดล่ากันต่อนะฮะเดี๋ยวไปรับฟังสิ่งที่น่าสนใจก่อนนะครับ
ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวสารกันนะครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับร้านพิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนลิกต้องบอกเลยนะครับว่าแป้งพิซซ่าร้านนี้นุ่มๆเน้นๆเต็มๆคำครับ ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบเก้า บาทแค่นั้นเองครับ มีให้เลือกหลากหลายหน้าเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าแฮมชีสไส้กรอกหนังกรอบชีสทะลัก Hawaiian Mix Special และยังมีหน้าอื่นๆอีกหลายหน้าเลยนะครับ มีทั้งไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ครับ เลือกได้ สอง หน้ากินแบบจุใจกันไปเลย ร้านมี สอง สาขานะครับ สาขาหนึ่งที่รามคำแหง หกสิบ ใกล้โรงเรียนสุเหร่าหัวหมากน้อยครับ สาขาสองครับที่ราชพัฒนา ยี่สิบหก นะครับที่ร้านมีตราฮาลาลด้วยครับ รับรองความอร่อยสะอาดเติมความอบอุ่นแน่นอนนะทางร้านครับเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สองทุ่มหยุดทุกๆวันจันทร์ครับ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Page พิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนเล็กครับหรือว่าโทรที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง ห้า เจ็ด แปด สอง ศูนย์ หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง ฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะครับ รับรองความอร่อยได้เลยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
อ้อโหปะตามข่าวสารกันต่อนะครับทางด้านผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเป๊ปกูเดล่าเองออกมายืนยันเลยครับจะไม่ออกจากตำแหน่งกุนซือของแมนซิตี้เด็ดขาดหลังสโมสรเนี่ยถูกตั้งข้อหาทำผิดกฎทางการเงินอาจจะโดนลงโทษหนักก็ตามนะครับ เราต้องบอกก่อนว่าพรีเมียร์ลีกได้ตั้งข้อหากับแมนซิตี้ครับว่าละเมิดกฎ Financial Fair Play มากถึงหนึ่งร้อยสิบห้าข้อหาเลยในช่วงระหว่างปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบแปด ครับทำให้อาจจะเจอบทลงโทษไล่ตั้งแต่การตัดแต้มปรับเงินและอาจจะโดนปรับตกชั้นไปเลยนะครับล่าสุดทางเป๊ปกูเดล่าก็ยืนยันจุดยืนของตัวเองครับว่าจะไม่ไปไหนทั้งนั้นหลังถูกจับตามองเรื่องอนาคตว่าอาจจะตัดสินใจโบกมือลาแมนซิตี้ถ้ามีความผิดจริงเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยเชื่อมั่นในสโมสรอย่างเต็มเปี่ยมอะไรเงี้ยแล้วเป๊ปเองครับก็บอกว่าอ๋อผมเองจะไม่ลุกจากเก้าอี้ตัวนี้อย่างแน่นอนผมรับประกันกับพวกคุณได้เลยว่าผมต้องการอยู่ที่นี่ต่อไปบางครั้งผมก็มีข้อสงสัยว่าเจ็ดปีมันนานเกินไปแล้วแต่ตอนนี้ผมไม่ต้องการไปไหนทั้งนั้น ไม่ใช่เพราะมีหลายๆคนพูดว่าบอร์ดบริหารโกหกคุณนะเป๊ปอ้าวแต่ลองดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับยูฟ่าได้เลยเราทำอะไรไม่ได้ผิดนะแล้วทำไมผมถึงไม่เชื่อใจคนของผมล่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เป๊ปกูเดล่าได้ออกมาพูดครับเขายืนยันลั่นเลยครับว่าไม่หนีแมนซิตี้อย่างแน่นอนต่อให้แมนซิตี้ตอนนี้กำลังโดนเล่นงานก็ตามนะครับโอ้โหต้องมาตามข่าวนี้ว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะครับเจ็ดปีมานานเกินไปแล้วแต่ผมขออยู่แมนซิตี้ต่อไปนะเขาไม่เคยโกหกพวกผมอะไรประมาณนั้นทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับรวมถึงสามแข้งที่ลุ้นรางวัลแข้งยอดเยี่ยมของฟีฟ่าแห่งปีนะก็ไปโหวตกันได้เลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม